สวัสดีนะคะเริ่มแล้ว
โอเค สวัสดีค่ะค่ะ
น้องหยกก็หน้าใหม่เลยเราไม่เคยอัดคลิปน้องหยกมาก่อนแต่ประเด็นคือหยกก็อยู่กับเรานานแล้วเนาะ
2 ปีได้ค่ะ2 ปีได้
แต่เริ่มแรกหยกมาทำอะไรนะ
ตอนแรกหยกมาทำตาก่อน ตอนแรกหยกออกไปที่เกาหลี ไปทำที่เกาหลีไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขา เสร็จแล้วอ่ะปัญหาของหยกที่ตามมาก็คือเป็นตาสามชั้น
พรีเซนเตอร์คือทำฟรีอ่ะ
ทำฟรีสิแม่ไม่งั้นไม่ไปนะเนี่ย แล้วก็มาแก้ตา ตอนแรกมันเป็นตาสามชั้น แล้วก็ที่เกาหลีอ่ะเขามีการแก้ให้เบื้องต้นและก็คือกลับมาเป็นสามชั้นเหมือนเดิม ทีนี้ก็เลยพยายามหา research ประมาณ 3-4 ปีได้อ่ะ 10
เพิ่งรู้
กว่าที่เราเป็นเคสที่มาจากเกาหลีที่เราจะต้องมีการแก้ไขใช่ไหมบางคนเขาก็อยากได้เราเป็นเคสแก้ไข
อ่า อ่าอ่าอ่า อ๋อ
แต่เรารู้สึกว่าเราเอาความสบายใจของเรา
อืมอืม
ก็เลยมาปรึกษาแล้วสุดท้ายก็คือทำกับพี่กิฟต์ที่ชอบอย่างนึงก็คือตอนแรกหยกแก้ด้วยความที่หยกทำที่เกาหลีอะมันมีการเย็บด้านใน6จุดฉะนั้นแล้วอะมันเหมือนจะมีปมด้านในค่อนข้างเยอะ
ตอนแก้ก็ไม่ได้บวมช้ำเลยนะ
ไม่ไม่ไม่
ครั้งแรกก็ไม่ได้บวมช้ำพี่ก็รู้สึกว่า
ไม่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 
น้องโอเค
ไปทำงานไม่มีใครทักเลยจริงๆมันก็เลย
พี่หยกเป็นคนไม่ค่อยช้ำด้วยเนอะแต่มันจะบวมๆนิดนึง
ใช่จะมีอาการมันเป็นเรื่องปกติของการทำอยู่แล้วพี่กิฟก็คือดูแลคือต่อให้เป็นเราเป็นเคสแก้อะพี่กิฟก็คือทำความสุดความสามารถบอกเรา
ที่ชอบอีกอย่างคือ
หยก request ได้หยกชอบชั้นตาเล็กหยกชอบชั้นตาเล็กคือเล็กแบบเล็กมากพี่ตอนแรกพี่กิฟอะเขาจะทำให้หยกสูงกว่านี้แต่ว่า
อ่า อ่า
หยกบอกคือหยกขอเล็กได้ไหมเพราะว่าหยกรู้สึกว่าแบบหยกสบายใจกว่า
เอ้ยนี่ชั้นตาเราก็ใกล้ๆกันนะพูดถึงอ่ะ
ใกล้ใกล้
8 เดือนเราก็เลยลากน้องมาถ่ายคลิปพูดหน่อยว่ามาหากราบแล้ว
ที่หลังบอกหนูนะไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้อะไรเลย
เฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่ขอบคุณที่มารีวิวให้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ